เมื่อสักครู่นะคะดิฉันได้เกริ่นนำไปแล้วนะคุณผู้ฟังเรื่องของปัญหาความเครียดโรคเครียดของคนในสังคมนะคะไม่ว่าจะเป็นจากภาวะเศรษฐกิจค่าครองชีพหรือแม้กระทั่งในสถานการณ์เรื่องของโรคโควิด -19 ที่ทำให้เราทำมาหากินกันลำบากนะคะก็ส่งผลกระทบเกี่ยวเนื่องนะดิฉันเชื่อว่าน่าจะมีหลายๆสาเหตุที่ส่งผลให้เราเกิดภาวะความเครียดนะคะหรือว่าเกิดโรคเครียดขึ้นมาจนอาจจะนำไปสู่เรื่องของการทำร้ายตัวเองก็ได้นะคะวันนี้ดิฉันได้ต่อสายพูดคุยกับทางท่านผู้อำนวยการศูนย์สุขภาพจิตที่ 3 นครสวรรค์นะคะคุณเดือนเพ็ญ ชาญณรงค์ค่ะจะมาร่วมพูดคุยกันในประเด็นนี้นะตอนนี้ท่านอยู่ในสายกับเราแล้วนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ฟังด้วยนะคะ
ค่ะผอ.ค่ะดิฉันมันธนาจากสวท.กำแพงเพชรนะคะ
เอาค่ะ สวัสดีค่ะ คุณมัทนาค่ะรอบที่แล้วเราคุยกันแต่เวลาไม่พอใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่ค่ะวันนี้เลยจัดเวลาให้ หัวหน้าเป็นพิเศษเลยนะดิฉันทราบว่ามันเป็นประเด็นที่สำคัญนะคะและเชื่อว่าจะเป็นประโยชน์กับพี่น้องประชาชนที่รับฟังในการที่จะเอาไปบริหารจัดการเรื่องของสภาพจิตใจของตัวเองแล้วก็คนใกล้ชิดได้นะคะ
ดีค่ะ ค่ะ
ค่ะหัวหน้าคะสอบถามแบบนี้ ในสถานการณ์ปัจจุบันนี้เรื่องของความเครียดหรือโรคเครียดที่เป็นอยู่เนี่ยมีเพิ่มขึ้นมากน้อยเท่าไหร่ยังไงบ้างคะ
คือถ้าดูจากข้อมูลเนี่ยเพิ่มขึ้นแน่นอนค่ะ เพราะว่าในปัจจุบันเนี่ยมันเป็นสถานการณ์ที่เรียกว่าเป็นวิกฤต สถานการณ์ที่อยู่ในช่วงวิกฤต วิกฤตของเราตอนนี้ที่เจอคือวิกฤตจากโรคติดต่อนะคะ คือสถานการณ์โควิด -19 อะนะคะ ซึ่งวิกฤตจากโรคติดต่อเนี่ยเป็นทั่วโลกเลย แล้วก็ส่งผลกระทบต่อเรื่องของสุขภาพจิตอยู่แล้ว ถ้าคราวที่แล้วถ้าใครฟังจะเห็นว่า ผลกระทบของโรคโควิดเนี่ยแบ่งเป็นลูกคลื่นที่เคยพูดไปแล้วนะคะว่าคลื่นลูกที่1ก็จะกระทบต่อเรื่องของการที่ไปมุ่งกับการดูแลผู้ติดเชื้อกับผู้ที่เสียชีวิตจากโควิดก็จะระดมสรรพกำลังต่างๆนะคะ
ค่ะ
ทั้งคนเงินของ ที่อยู่ในระบบบริการสาธารณสุขเนี่ยไปดูแลคนที่ได้รับผลกระทบจากโรคระบาด
ค่ะ
ส่วนพอผ่านมาสักพักหนึ่งมันจะไปกระทบต่อคนที่เป็นผู้ป่วยที่ไม่ใช่โควิดแต่เป็นผู้ป่วยที่ต้องดูแลแบบเร่งด่วน ที่ต้องได้รับการดูแลแต่ว่าไม่รับการดูแลเพราะว่าเราเอาบุคลากรต่างๆเนี่ยไปดูแลคนที่ติดเชื้อจากโควิดนะคะเพราะฉะนั้นคนที่เร่งด่วนอย่างเช่นคนเป็น เส้นเลือดในสมองแตกเนี่ยที่ต้องเข้าโรงพยาบาลแบบกระทันหันอะไรอย่างเงี้ยนะคะคือ โรงพยาบาลก็ต้องเปลี่ยนไปเป็นโรงพยาบาลสนามที่ดูแลโควิดใช่ไหมคะเพราะฉะนั้น
ค่ะ
การบริการในโรคที่มันเร่งด่วนอาจจะได้รับการดูแลที่ไม่เพียงพอนะคะ พอมาคลื่นลูกที่3เนี่ยก็จะส่งผลกระทบต่อผู้ป่วยที่เป็นผู้ป่วยโรคไม่ติดต่อเรื้อรังที่ต้องได้รับบริการแบบเป็นประจำเช่น3เดือนต้องมาพบทีนึง
ค่ะ
ในผู้ป่วยความดันเบาหวานนี้นะคะต้องมาวัดความดันมาเจาะเลือดเพื่อหาคอเลสเตอรอลหาน้ำตาลอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าพวกนี้จะ ได้รับบริการแบบเดิมไม่ได้ละ
ค่ะ
นะคะเพราะว่าสถานการณ์โควิดทั้งจากบุคลากรการแพทย์หรือทรัพยากรที่ต้องไประดมในการใช้ในการแก้ไขปัญหาโควิดกับสถานการณ์โควิดที่มันทำให้การเข้าไปในโรงพยาบาลอาจจะเป็นภาวะเสี่ยงกับการติดเชื้อโรคด้วยเพราะกลุ่มนี้กลุ่มโรคติดต่อเรื้อรังก็จะเป็นกลุ่มที่มีความเสี่ยงใช่ไหมคะถ้าติดเชื้อแล้วมีโอกาสที่จะ
ค่ะ
มีอาการหนักเพราะนั้นก็ต้องใช้วิธีการ ให้อสม.ไปส่งยาที่บ้านนั้นเวลาที่จะต้องมาเจาะเลือดมันก็จะห่างหายไปใช่ไหมคะระยะยาวไปมันก็ส่งผลกับผู้ป่วยโรคไม่ติดต่อเรื้อรังที่อาจจะต้องถูกชะลอพบแพทย์นะคะแล้วก็จะทำให้อาการมันไม่ดีขึ้นนะคะคลื่นลูกสุดท้ายที่น่าจะเป็นช่วงนี้เลยค่ะก็จะส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจเนาะโควิดก็ทำให้การค้าขายการ เศรษฐกิจต่างๆส่งผลกระทบด้วยทั้งหมดเลยนะคะก็จะส่งผลกระทบให้เกิดกับปัญหาสุขภาพจิตเกิดภาวะเครียด
ค่ะ
เหนื่อยล้าอ่อนล้ากับการที่ต่อสู้กับโควิดมานานนะคะเป็นไหมคะบางทีเรารู้สึกเราล้าเนาะอุ้ยเมื่อไหร่มันจะจบอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะเมื่อไหร่มันจะหมดไปสักทีอย่างเงี้ยเขาเรียกภาวะอ่อนล้าพวกนี้ว่าภาวะหมดไฟนะคะหรือเบิร์นเอาท์แล้วก็มีภาวะซึมเศร้าแล้วก็เสี่ยงกับการฆ่าตัวตาย
หลายปีแล้วค่ะ
เพราะนั้นก็จะเห็นว่าผลกระทบจากสถานการณ์ที่มันเป็นวิกฤตแบบนี้ค่ะมันส่งผลกระทบสุดท้ายมันก็ต้องมาถึงปัญหาสุขภาพจิตแน่นอนเลยค่ะ
อืม เรียกได้ว่า เราอยู่กับถ้าพูดถึงเรื่องของโควิด-19 นี่เราอยู่กับโควิด-19 มาประมาณ2ปี2ปีกว่าๆได้แล้วนะคะหลายคนเริ่มปรับตัวได้แต่ก็ต้องยอมรับว่ามีหลายหลายส่วนจริงๆที่อาจจะลำบากในเรื่องของการปรับตัวไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการทำมาหากินหรือว่าการดูแลสุขภาพก็ตามนะคะหัวหน้าคะ
2 ปีใช่ ใช่
ทีนี้มันจะมีสัญญาณอะไรที่คือตอนนี้เรื่องของความเครียดมันก็อาจจะเป็นจุดกำเนิดที่จะทำให้เกิดการทำร้ายตัวเองได้ในอนาคต
ใช่ค่ะ
ทีนี้สัญญาณของ อาการของความเครียดอะค่ะเราจะสังเกตได้ยังไงคะว่าเอ๊ะเราเริ่มแล้วนะว่าจะมีอาการหรือว่าคนใกล้ชิดเราเริ่มแล้วนะที่จะเขาเริ่มที่จะเปลี่ยนไปแบบเนี้ยค่ะ
สัญญาณเรื่องของความเครียดเนี่ยจริงๆแล้วมันจะแสดงออกได้หลายทางนะคะแสดงออกได้ทั้งทาง ร่างกายนะคะอาจจะแสดงออกทางพฤติกรรมก็ได้นะคะเช่นทางร่างกายเนี่ยบางทีอาจจะรู้สึกว่า อาจจะมีอาการปวดศีรษะ เวียนหัวหน้ามืดนี่นะคะ
ค่ะ
บางทีช่วงที่มันมีความเครียดเข้ามากระทบมากๆอาจจะเหงื่อออกกล้ามเนื้อมันเกร็งไปหมดเลยนะคะปวดเมื่อยปวดบ่าไหล่เนี่ยค่ะ
อืม หายใจไม่ออกอะไรแบบนี้ได้ใช่ไหมคะหัวหน้า
อ๋อใช่ใช่ค่ะ
อ๋องั้นแสดงว่าดิฉันอาจจะเคยเป็นนะเนี่ย
เจ็บหน้าอก
<laughs>
<laughs> นะคะหัวใจเต้นแรงแล้วบางทีก็เป็นแบบหายใจตื้นๆเหมือนหอบเคยเห็นไหมคะบางคนก็เครียดมากๆมันเหมือน
ค่ะ อื ม
หายใจถี่ๆอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
พอหายใจถี่ๆแล้วได้ออกซิเจนไม่พอก็จะมีมือเกร็งมือจีบไปด้วยอย่างเงี้ยอันนี้เป็นอาการที่ออกทางกายแล้วก็ถ้าเป็นความเครียดที่สะสมมากๆมันก็ทำให้เป็นเกิดโรคได้ด้วยนะคะโรคหัวใจโรคหลอดเลือดสมอง โรคแผลในกระเพาะอาหารจะเห็นไหมคะบางคนบอกว่าเครียดลงกระเพาะอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
เกิดแผลในกระเพาะอาหาร
ค่ะ
ท้องผูกท้องเสียนะคะเกิดโรคภูมิแพ้ หอบหืดแล้วก็บางคนก็เสี่ยงสมรรถภาพทางเพศที่มันจะเสื่อมลงด้วยแล้วก็โรคมะเร็งนะคะโรคมะเร็งนี่บางคนยังบอกเลยว่ามะเร็งบางอย่างไม่รู้สาเหตุที่เกิดนะคะแต่สาเหตุหนึ่งก็คือเรื่องของความเครียด
อืม อ๋อ
ที่จะไปกระตุ้นพวกเซลล์ที่เป็นเซลล์มะเร็งให้มันเจริญเติบโตเพิ่มขึ้น อันนี้เป็นทางกายนะคะ
ค่ะ
ส่วนทางจิตใจถ้าทางจิตใจเนี่ยเวลาที่เรามีความเครียดบางทีก็จะเกิดทำให้เกิดอารมณ์ที่มันโกรธง่ายโมโห ฉุนเฉียว นะคะเกิดความกังวล นะคะแล้วก็บางคนเป็นแบบความจำเสื่อมไม่มีสมาธิเคยเป็นไหมคะ
บ่อยเลยค่ะ
บางทีแบบ อ๋อแบบรู้ว่าขับรถอยู่เพลินไปอย่างเงี้ยเอ้ยเลยทางอีกแล้วเงี้ยค่ะบางทีมันเกิดจากความเครียดนะคะเหมือนเราไม่มีสมาธิ
<chuckles> ค่ะ อืม ค่ะ
แล้วก็อาจจะซึมเศร้านะคะแล้วก็เสี่ยงกับเรื่องของโรคทางจิตแล้วก็ฆ่าตัวตาย นะคะ
ในที่สุด
ส่วนถ้าเป็นทางพฤติกรรม บางคนก็จะมีอาการเช่นเบื่ออาหารนะคะ ทานข้าวไม่ได้แต่ในขณะเดียวกันก็มีบางคนที่เครียดแล้วกินอาหารผิดปกติเคยเห็นไหมคะเอาหิวตลอดเลยอย่างเงี้ยรู้สึกอยากกินอยากกินอันนี้คือแบบกินเพื่อคลายเครียดเลยนะคะมันจะมีสองอย่างบางคนทานไม่ได้บางคนทานมากเกินไป แล้วก็แยกตัวเองจากคนอื่นซึมซึมอะค่ะไม่อยากคุยกับใคร
เก็บตัวในห้องแบบนี้นะคะหัวหน้า
หรือบางคนก็มีอาการแบบ ใช่ใช่ใช่แยกตัวเองออกมา
ค่ะ
อาการก้าวร้าวนอนไม่หลับ นะคะแล้วก็อาจจะไปใช้พวกบุหรี่พวกสุรายาเสพติดอะไรพวกนี้ค่ะมาแก้ไขปัญหาเรื่องความเครียดแทนการพนันพวกนี้ค่ะเพราะฉะนั้นพฤติกรรมพวกนี้ก็จะมีผลนอกจากมีความเครียดมันจะส่งผลกระทบอย่างอื่นด้วยนะคะแล้วก็ดื่มเหล้า ใช้ยาเสพติดทุกติดการพนันมันจะส่งผลอย่างอื่นไปด้วยเลยค่ะยิ่งทำให้เกิดปัญหาเศรษฐกิจมากขึ้นอะไรเงี้ยทำงานไม่ได้อย่างเงี้ยนะคะก็ส่งผลกระทบไปอย่างอื่นเป็นวัฏจักรเป็นวงนะคะไปด้วยเลยนะคะ
เราจะมี
อันนี้เป็น
ค่ะ
ค่ะ
ครบหรือยังคะมีผลกระทบ
โอเคต่อได้เลย ค่ะครบแล้วครบแล้วค่ะ
ทางกายทางใจนะคะอ๋อเรียกได้ว่า
ใจพฤติกรรมค่ะใช่
จุดเริ่มต้นของความเครียดหรือว่าเรื่องของภาวะจิตใจของเราเนี่ยมันส่งผลกระทบต่อเนื่องในวงกว้างจริงๆนะคะไม่ว่าจะเป็นกายใจแล้วก็พฤติกรรมของเราเอง แล้วก็อาจจะ
ค่ะ
ส่งผลกระทบต่อคนรอบข้างด้วยทีนี้เราจะมีวิธีการจัดการกับความเครียดของเรายังไงบ้างคะพอจะมีข้อแนะนำไหมคะหัวหน้าคะ
ถ้าตามหลักของศาสนาอริยสัจสี่นะคะที่เป็นทุกข์สมุทัยอะไรเงี้ยคือถ้าเครียดเรื่องอะไรก็ต้องค้นหาสาเหตุของความเครียดให้ได้แล้วก็ไปแก้ที่สาเหตุแต่บางที เราแก้สาเหตุไม่ได้ใช่ไหมคะบางเรื่องมันเป็นเรื่องที่แก้ยากมากเราก็ต้องไปจัดการกับ เรื่องของไปปรับเปลี่ยนเรื่องของวิธีการที่จะ เกิดผลกระทบจากความเครียดมากกว่า นะคะความเครียดเปลี่ยนสาเหตุไม่ได้แต่เราลดความเครียดได้นะคะด้วยหลายวิธีเลยนะคะบางทีอาจจะต้องจัดการกับเรื่องของการตอบสนองความเครียดแต่ที่เราเคยพอมีความเครียดแล้วเรามีความโกรธมีความกังวลนอนไม่หลับเนี้ยค่ะ ก็ใช้วิธีการอาจจะต้องเข้าหาคนที่เราสามารถที่จะพูดคุยได้อาจจะได้ระบายแล้วจะดีขึ้นนะคะมีคนรับฟังแล้วระบาย แล้วก็อาจจะต้องปรับความคิดตัวเองโดยอาจจะต้องยอมรับสิ่งที่มันเกิดขึ้นมาค่ะ นะบางเรื่องก็ต้องยอมรับให้ได้คิดเชิงบวกว่าบางทีอย่างสถานการณ์แบบนี้ค่ะ มันก็ไม่ได้เราคนเดียวใช่ไหมคะที่เจอกับปัญหาเนาะมันก็มีคนอื่นอีกที่พบกับปัญหาเรื่องโควิดเหมือนกันนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ต้องคิดพอใจในสิ่งที่ตัวเองมีพยายามหาสิ่งที่ดีๆในตัวเองอะค่ะแต่ถึงแม้เราจะเจอโควิดถึงเราจะมีปัญหาเรื่องเศรษฐกิจแต่ก็เราก็ยังมีครอบครัวที่อบอุ่นอย่างเงี้ยค่ะพยายามดึงสิ่งที่มันเป็นเชิงบวกที่จะทำให้ตัวเองมีกำลังใจขึ้นมานะคะ
ฟังเพลงสร้างกำลังใจแบบนี้ได้ไหมคะ
ก็ได้เลยค่ะอาจจะใช้
อืม
การออกกำลังกายก็ได้นะคะ
ไปเปลี่ยนบรรยากาศ
เพลงอาจจะเป็นงานอดิเรกเนาะพักผ่อนหย่อนใจแล้วก็ออกกำลังกายออกกำลังกายนี่ดีนะคะเพราะการออกกำลังกายเนี่ยถ้าออกกำลังกายประมาณ30นาทีร่างกายมันจะสร้างสารที่เรียกว่าสารความสุขออกมาหรือเอนโดฟรินนะคะ มันก็จะไปช่วยปรับอารมณ์ของเราทำให้ลดภาวะเครียดลงแล้วก็นอนหลับด้วยนะคะ
ก็แนะนำก่อนในเบื้องต้นคือเรื่องของการออกกำลังกายนะคะเริ่มได้ทันทีทีนี้ถ้าคนใกล้ชิดล่ะคะหัวหน้าคะ
ใช่
ถ้าคนใกล้ชิดเนี่ยเราจะมีข้อแนะนำเวลาอยู่ร่วมกับคนที่คือถ้าคนในครอบครัวเรามีอาการของโรคเครียดหรือว่าโรคซึมเศร้าขึ้นมาเนี่ยคนใกล้ชิดเนี่ยเขาควรจะปฏิบัติตัวยังไงคะ
อันแรกเลยต้องรู้สัญญาณเตือนพวกนี้ก่อนนะคะคนที่จะมีภาวะเครียดสูงๆเมื่อกี้บอกแล้วว่ามันออกทั้งทางร่างกายทางพฤติกรรมใช่ไหมคะแล้วก็ทางอารมณ์ ทางจิตใจเพราะฉะนั้นเราต้องรู้สัญญาณเตือนเพราะว่าเช่นเมื่อกี้บอกแล้วว่าถ้าเรารู้ได้ว่าเอ้ยตอนนี้คนที่บ้านเราเคยนอนได้ตามปกติแต่รู้สึกผุดลุกผุดนั่งไม่มีสมาธินอนไม่หลับพวกนี้เมื่อสังเกตได้แล้วก็ต้องพยายามที่จะช่วยผ่อนคลายใช่ไหมคะแล้วก็
ค่ะ
บอกแล้วว่าความเครียดมันจะส่งให้ถึงซึมเศร้าหรือมีความเสี่ยงฆ่าตัวตายดังนั้นก็ต้องสังเกตสัญญาณเตือนเรื่องเสี่ยงฆ่าตัวตายเพราะเราอาจจะต้องหาคนที่มาช่วย ถ้าสมมติเราช่วยไม่ได้ก็ต้องถึงมือหมอค่ะถ้ามีความเสี่ยงฆ่าตัวตายบางทีอาจจะต้องถึงมือคุณหมอที่ต้องให้ยา
ค่ะ กำลังจะถามเลยค่ะว่าเมื่อไหร่ที่เราควรจะปรึกษาแพทย์
นะคะ ทีนี้
ค่ะ
ก็เมื่อพบว่ามีสัญญาณเตือนเรื่องเสี่ยงฆ่าตัวตายนี่ควรจะต้องปรึกษาแพทย์แล้วล่ะค่ะ นะคะจริงๆแล้ว 10สัญญาณเตือนที่เสี่ยงฆ่าตัวตายที่คนในครอบครัวควรจะต้องรู้เลยก็คือถ้าสมมติว่า
อืม
สัญญาณที่1เลยนะคะเรารู้ว่าคนในครอบครัวของเราประสบปัญหาชีวิตที่คิดว่ามันเป็นเรื่องที่น่าจะเกิดทำให้รู้สึกถึงภาวะสูญเสียเช่นการล้มละลาย สูญเสียคนที่รักแบบกระทันหัน พิการจากอุบัติเหตุพวกนี้เป็นอันหนึ่งที่จะเป็นถือว่าเป็นกลุ่มเสี่ยงเลยที่จะมีความเสี่ยงแล้วของเสี่ยงฆ่าตัวตาย กลุ่มที่2ก็คือกลุ่มที่ใช้สุราหรือยาเสพติด นะคะกลุ่มที่3ก็คือกลุ่มที่มีประวัติคนในครอบครัวเคยฆ่าตัวตายเพราะเขาศึกษาแล้วว่าบางทีคนที่มีคนในครอบครัวเคยฆ่าตัวตายเนี่ยเขาสามารถจะจัดการกับปัญหาด้วยวิธีการเดียวกันแบบที่เขาเห็นนะคะเหมือนเป็นการเลียนแบบเนาะอันที่4ก็คือ
ค่ะ
แยกตัวไม่พูดกับใครเลยจากที่เคยพูดคุยกับคนในครอบครัวเนี่ยเก็บตัวไม่ยอมพูดกับใคร อันที่5คือนอนไม่หลับนอนไม่หลับเป็นเวลานานๆติดกันหลายคืนเลยแบบนี้ค่ะอันนี้ก็ถือเป็นมีความเสี่ยงแล้วนะคะ
ค่ะ อืม
อันที่6สัญญาณก็คือเวลาที่พูดด้วยก็จะพูดแบบน้ำเสียงที่มีความวิตกกังวลหน้าตาแบบเศร้าหมอง น่าจะดูออกนะคะดูเศร้าตลอดเวลาอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็มีคำพูดที่บอกว่าอยากตายไม่อยากมีชีวิตอยู่
ค่ะ อืม
มีอารมณ์แปรปรวน ซึมเศร้าหรือหงุดหงิดที่นานจนรู้สึกมันผิดหูผิดตาไปเลยเดี๋ยวเศร้าเดี๋ยวหงุดหงิด หรืออาจจะดูบางทีเดี๋ยวเศร้าเดี๋ยวกลับมาดีอย่างเงี้ยค่ะกลับไปกลับมาแบบนี้ค่ะแปรปรวนผิดหูผิดตาเลยอันนี้ต้องระวังแล้วก็ที่สำคัญก็คือถ้าเคยพยายามฆ่าตัวตายมาก่อนพยายามฆ่าตัวตายคือเคยทำร้ายตัวเองมาก่อนแล้วไม่สำเร็จใช่ไหมคะไม่ตายอย่างเงี้ยกลุ่มพวกนี้ก็จะมีความเสี่ยงที่จะทำร้ายตัวเองซ้ำ
อืมคนใกล้ชิดก็จะรู้และสัมผัสได้ว่าเอ๊ะบุคคลในครอบครัวของเราเขามีพฤติกรรมที่เปลี่ยนไปขนาดไหนนะคะ
ใช่
ยิ่งรู้เร็วยิ่งถึงมือหมอเร็วก็อาจจะช่วยรักษาชีวิตเขาได้
ใช่ค่ะ ใช่เลยค่ะ
อื
ใช่เลยถูกต้องเลย
มค่ะคุณหมอคะ<chuckles> ดิฉันว่าดิฉันสอบถามนิดหนึ่งประเด็นเนี่ยมันตอนเนี้ยเรามีสื่อเรื่องของสื่อ Social เป็นช่องทางในการที่สื่อสารแล้ว
ค่ะ
ในปัจจุบันเนี้ยจะพบว่ามีคนเป็นอย่างตัวอย่างของดิฉันเลยเนี่ยอย่างคนเป็นเพื่อนใน Social เนี่ยเขาก็มักจะโพสต์ข้อความที่ ฟังแล้วดูเหมือนว่าจะสั่งเสียสั่งลา
อืม
อะไรแบบเนี้ยค่ะ เราจะช่วยเขาได้ยังไงคะถ้าเราอยู่ไกลกับเขาเนี่ยค่ะให้ข้อความส่งกำลังใจผ่านข้อความยังไงหรือจะต้องทำยังไงคะ
อืม ค่ะอันนี้เป็นเรื่องที่เราเห็นบ่อยเนาะบางทีจะมีสัญญาณเตือนจากในโลกโซเชียลเพราะคนนี้ใช้โซเชียลมีเดียกันเยอะคนเดี๋ยวนี้ใช่ไหมคะ
ค่ะ
ก็อาจจะมีแบบโพสต์ข้อความสั่งเสียแบบขอบคุณขอโทษ นะคะหรือบอกว่าไม่อยากอยู่ไปแล้ว
ลาก่อนอะไรอย่างงี้เลย
หรือโพสต์ว่าโอ๊ยรู้สึกผิดอะไรเงี้ยเนาะล้มเหลวไม่อยากไม่มีความหวังหรือเจ็บปวดหรือว่ารู้สึกตัวเองเป็นภาระคนอื่นอันแรกเลยก็คือเราควรจะต้องแสดงความเต็มใจที่ช่วยเหลือ
ค่ะ
บอกเขาไปเลยว่ามีอะไรหรือเปล่าอาจจะสอบถามกันทางโซเชียลนี่แหละค่ะ
inbox ได้อาค่ะ
ใช่ inbox ไปเลยค่ะมีอะไรหรือเปล่าถ้ามีอะไรให้บอกได้นะ ถ้ามีอะไรที่แบบที่จะช่วยได้ขอให้บอกเลย
ค่ะ อืม
นะคะ
พอจะแนะ
แล้ว
อาค่ะเชิญต่อค่ะ
ค่ะ ค่ะแล้วก็ต้องให้กำลังใจค่ะ ต้องให้กำลังใจเขาว่า ชีวิตอาจจะต้องบอกว่าชีวิตเนี่ยจริงๆแล้วมันก็มีปัญหากันทุกคนแหละนะคะอาจจะลองให้เขาทบทวนว่ามันเขาก็เองน่าจะเคยผ่านปัญหาในชีวิตมาบ้างแล้วแล้วก็สามารถผ่านไปได้ เพราะฉะนั้นครั้งนี้ปัญหาครั้งนี้ก็เชื่อมั่นว่าเขาจะผ่านปัญหาไปได้นะคะให้กำลังใจเขานะคะ
อืม ค่ะ
แล้วก็ให้คำปรึกษาค่อยๆปลอบใจให้เขามีสติเพราะว่าจริงๆแล้วถ้าผ่านช่วงที่เขามีความคิดฆ่าตัวตายไปสักพักหนึ่งเนี่ยเขาอาจจะแบบกลับมาคิดได้ว่าจริงๆแล้วชีวิตเขายังมีความหวังอยู่ค่ะหรืออาจจะชวนเขาให้ไปทำกิจกรรมอื่นๆก็ได้อย่าให้อยู่คนเดียว นะคะแล้วก็ถ้าเรารู้จักคนในครอบครัวนะคะก็ควรจะต้องบอกคนที่อยู่ในครอบครัวเขาเนี่ยที่ใกล้ชิดนะคะให้เข้าไปดูแล อย่างใกล้ชิดเลยต้องไปดูว่าเขาอยู่ยังไงในห้องมีความเสี่ยงกับ การฆ่าตัวตายหรือเปล่ามีอุปกรณ์ไหมมีปืนมีเชือกหรือมียาที่จะสามารถกินแล้วทำร้ายตัวเองได้หรือเปล่า สุดท้ายก็คืออาจจะต้องแนะนำช่องทางที่จะขอคำปรึกษาคือถ้าตัวเราเองอาจจะไม่มีทักษะเรื่องการให้คำปรึกษาอาจจะได้แค่ให้กำลังใจก็จะบอกว่าถ้าอยากจะขอคำปรึกษาก็จะสามารถโทรได้ด้วยสายด่วนสุขภาพจิต1323นี่ก็จะมีพวกพยาบาลจิตเวชนักจิตวิทยาอะไรให้คำปรึกษาอยู่นะคะหรือว่าถ้ามันเร่งด่วนจริงๆเขาไม่ยอมขอคำปรึกษาเราอาจจะต้องติดต่อโรงพยาบาลหรือสถานบริการสาธารณสุขที่อยู่ใกล้ๆให้ครอบครัวเข้าไปติดต่อเพื่อที่จะได้เอาคนเข้าไปสู่ระบบในการรักษาบางทีอาจจะต้องให้ยานอนหลับเพื่อให้เขาคลายเครียดลงเนี่ยค่ะแล้วก็อยู่ในมือของคุณหมอค่ะ
อืมโอ้โฮขอบพระคุณมากเลยวันนี้เป็นข้อแนะนำที่ดีจริงๆนะคะและเชื่อว่าหลายๆท่านอาจจะมีปัญหานี้อยู่แต่ว่าไม่รู้ว่าจะหาทางออกกับปัญหานี้อย่างไรนะคะ ทั้งโดยส่วนตัวเองที่อาจจะ เกิดภาวะความเครียดหรือว่ามีคนในครอบครัวที่กำลังเกิดภาวะความเครียดอาจจะ ได้ข้อแนะนำนี้นะคะนำไปใช้ประโยชน์ต่อไปนะคะหัวหน้าคะพอจะมีคือเราจะรู้ตัวไหมคะว่าเราเครียดอะค่ะเราจะเอ๊ะเราอาจจะแค่เครียดเล็กน้อยหรือว่าเครียดถึงขนาดที่จะต้อง มีใครสักคนที่จะต้องช่วยเหลือแล้วหรือจะต้องไปหาหมอแล้วเนี่ยเราจะมีวิธีการประเมินตัวเองไหมคะว่าเอ๊ะ ดิฉันเครียดไปไหมวันนี้หรือเครียดในระดับไหนค่ะต้องทำยังไงบ้างคะ
เรามีแบบประเมินเดี๋ยวจะส่งให้คุณมัณฑนาไปนะคะเป็น
อ๋อค่ะดีเลยค่ะ
QR code ที่สามารถเอาไปเผยแพร่ได้เลย
ค่ะ
สแกน QR code นี้จะมีแบบประเมินหลายอย่างเลยค่ะอันที่หนึ่งคือแบบประเมินความเครียดนะคะอันที่สองจะเป็นแบบประเมินของความเข้มแข็งทางใจอันที่สามเป็นแบบประเมินซึมเศร้า อันที่สี่จะเป็นแบบประเมินที่มีความเสี่ยงและฆ่าตัวตายนะคะอันนี้ถ้าประเมินแล้วพบความเครียดเล็กน้อยจริงๆความเครียดนี่ก็มีส่วนดีนะคะความเครียดเล็กน้อยเนี่ยจะเป็นตัวหนึ่งที่ทำให้เรากระตือรือร้นในการที่จะแก้ไขปัญหานะคะมันทำให้เราสู้อะค่ะให้เรามีพลังก็ได้นะคะพอเราเครียดเล็กน้อยเนี่ยนะคะแต่พอความเครียดปานกลางกับความเครียดสูงเนี่ยพอความเครียดสูงเนี่ยควรจะต้องได้รับการดูแลจากผู้เชี่ยวชาญ
อืม ค่ะ
นะคะอาจจะเป็นหน่วยบริการสาธารณสุขก็ได้แต่ว่าในแบบประเมินเนี้ยถ้าคุณประเมินแล้วคุณจะรู้เลยว่าตัวเองอยู่ในความเครียดระดับไหนแล้วก็จะมีคำแนะนำให้เลยค่ะว่าต้องทำอะไรบ้างในความเครียดระดับนี้ถ้าเล็กน้อยต้องทำอะไรถ้าปานกลางต้องมีทำดูแลตัวเองยังไงและถ้าความเครียดสูงก็จะมีบอกเลยว่ามีช่องทางจะติดต่อหน่วยบริการยังไงค่ะที่จะต้องให้คำปรึกษาลองทำดูเลยค่ะสามารถวัดตัวเองได้เขาเรียกว่าวัดใจด้วยนะคะอันนี้วัดใจตัวเองแล้วก็ถ้าไหนดูแลด้วยตัวเองได้ก็จะมีความรู้ให้แต่ว่าถ้าดูแลตัวเองไม่ได้เพราะว่าอยู่ในระดับที่สูงๆในการประเมินสุขภาพจิตในทุกอย่างเนี่ยก็จะมีช่องทางที่จะขอปรึกษาได้จากผู้เชี่ยวชาญค่ะ
อ๋อขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งเลยค่ะเดี๋ยวถ้าคุณผู้ฟังท่านไหนสนใจนะเดี๋ยวถ้าดิฉันได้รับ QR code จากทางท่านหัวหน้าแล้วนะคะเดี๋ยวจะอัพขึ้นไปบน Facebook ของสวท.กำแพงเพชรกรมประชาสัมพันธ์นะคะสามารถเข้าไปประเมินสุขภาพจิตของตัวเองได้นะคะหรือว่าคนใกล้ชิดได้นะคะหรือสามารถจะเข้าไปดูในFacebook หรือว่าเพจของศูนย์สุขภาพจิต ที่ 3 ได้เลยใช่ไหมคะ
ที่ 3 ใช่ค่ะเข้าไปได้เลยค่ะหรือ Facebook ชื่อศูนย์สุขภาพจิตที่3แล้วถ้ามีคำถามหรือมีปัญหาอะไรที่อยากให้เราช่วยเรามีนักจิตวิทยานะคะสามารถ inbox มาได้เลยค่ะก็จะมีน้องที่จะเป็นแอดมินอยู่แล้วก็จะตอบคำถามได้นะคะเข้ามาได้เลยค่ะ
ทราบว่ามีสายด่วนด้วยใช่ไหมคะหัวหน้าคะถ้ามีปัญหาเรื่องของสุขภาพจิตหรือว่าภาวะความเครียดนะคะ
1323ค่ะ4ตัวค่ะ1323โทรฟรีนะคะตลอด24ชั่วโมง
มีคนรับสายให้คำปรึกษานะคะหรือว่าจะเข้าไปดูรายละเอียดหรือว่าไปประเมินตัวเองก่อนที่ Facebook เพจของศูนย์สุขภาพจิตที่3นครสวรรค์ก็ได้นะคะ
หรือ QR code ที่ส่งไปให้คือ Mental Health Check In ค่ะสามารถ เข้าไปประเมินได้เลยค่ะเดี๋ยวฝากเอาขึ้นให้หน่อยนะคะเดี๋ยวส่งให้ในไลน์
Mental Health Check-in อ๋อ ได้ค่ะยินดีเลยค่ะค่ะช่วงท้ายค่ะหัวหน้าค่ะมีอะไรจะฝากถึงคุณผู้ฟังในพื้นที่บ้างเชิญค่ะ
ค่ะก็อยากให้ทุกคนมีความหวังนะคะจริงเราก็อยู่มา2ปีกว่าแล้วเหมือนที่คุณวัฒนาบอกว่าบางคนก็ปรับตัวได้แต่ว่าบางคนอาจจะอยู่ที่พลังใจของตัวเองที่เขาเรียกว่าความเข้มแข็งทางใจมันอาจจะปรับตัวยากนิดนึงแต่ว่าเราต้องมีความหวังในชีวิตค่ะว่าเราจะก้าวข้ามผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกันนะคะแล้วก็ถ้าเราย้อนหลังไปดูเนี่ยเราจะรู้สึกว่าสถานการณ์มันดีขึ้นเรื่อยๆนะคะเพราะฉะนั้นอยากให้ทุกคนรู้สึกว่ามีความหวังแล้วก็เราจะก้าวข้ามวิกฤตไปด้วยกันแล้วถ้ามีอะไรที่จะให้กรมสุขภาพจิตได้ดูแลสุขภาพจิตนะคะยินดีติดต่อมาได้ทาง Facebook ศูนย์สุขภาพจิตที่3ได้เลยนะคะยินดีค่ะขอบพระคุณค่ะ
ค่ะวันนี้ขอบพระคุณท่านผู้อำนวยการศูนย์สุขภาพจิตที่3นครสวรรค์นะคะคุณเดือนเพ็ญ ชาญณรงค์สำหรับข้อมูลที่นำมาฝากกันในวันนี้ค่ะขอบพระคุณค่ะหัวหน้าค่ะ
ขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ